หัวมงกุฎราชาใหม่กี่เพชรเห็น GM ปูไว้ว่าออกยากจะสักเท่าไหร่วะ โอ้โห ไปต่อ รอบที่3ปั๊บ
รอบที่4รอบที่5รอบที่6รอบที่7รอบที่8 9 10 11 12 13 14 15
หัวมงกุฎมาไหนครับ
16 17 18 19 20 21 22
23เฮ้ย สุดยอดมงกุฎ
24 25 26 27 28 29 30ไปต่อ31 32 33 34 35 36 37 38 39
40
41 42 43
44เฮ้ยมงกุฎมงกุฎมงกุฎมง
45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79
80
81ไม่รอช้า82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 94 95 96 97 98 99
100โอมโอ้โหแม่ง
ไป101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120
แสนเพชร
ตอนแรกว่าจะสุ่มพอเห็นพี่ผมพอก่อนดีกว่า
121 122 123 124 125 126 127 128 129 130
131 132 100 133 134 135 136 137 138 139 ครั้ง140 141 142 143 144 145 146 147 148 149
150 151นะครับทุกคนไป
152ครับมากันต่อ153 154 155 156 157 158มาทีเธอ159ขอเธอหัวมงกุฎ160 161หัวมงกุฎ162 163 164 165 166 167 168 169 170 171 172 173 174 175
176 177ขอเสียงธรรมดาแล้วกันวะแม่ง178
109 180 181 182 183 184 185 186 187 188 189 190 191 192 193 194 195 196 197 198 199
200
201 202 203 204 205 206 207 208 209 210 211 212 213 214 215 216 217 218 219 220 221 222 223 224 225 226 227 228 229 230
231 232 233 234 235 236 237 238 239 240 241
242 243 244 245 246 247 248 249
250 251 252 253เฮ้ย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 กูได้แล้ว253แม่งเอ้ย รอบนี้มันออกมาจริง เอ้ย253 ครั้ง ประมาณ 10,000 อ่ะ 10,120 เพชร แค่ทรงผมเดียวคือแล้วประเด็นคือทุกคนมันเป็นการสุ่มนะครับ แล้วมันโอกาสไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่พี่กดไป253แล้วทุกคนก็ดูเอาสภาพ บางคนถ้าได้โชคดีไปนะอ่ะพี่ตีมูลค่าว่า 10,000 แล้วกันนะ เราตีมูลค่าไปแบบกลมๆ 10,000 ทรงผมเนี่ยไม่รู้ว่ามันอาจจะมีคนที่หมดไปมากกว่า 10,000 นะครับ บางคนหมดมากกว่า 10,000 แน่นอน โอ้สุดยอดเว้ยแม่งเอ้ยมีทุกอย่างแล้วเว้ย เบ็ดเสร็จของพี่ 10,000 เพชรนะครับสตรีมเมอร์คนอื่นเขาสุ่มไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับใครรู้ก็บอกกันได้นะครับว่าเขาสุ่มไปกี่ครั้งพี่สุ่มไป253 ครั้งนะครับคนอื่นสุ่มกี่ครั้งมีใครไปได้ติดตามคนอื่นบ้างก็บอกกันได้นะ ดังนั้นเดี๋ยวพี่ขอแต่งตัวให้มันดูแพงดูเท่ก่อนไหนๆเราก็ได้มาละอย่างแรกเลยหัวคงไม่มีหัวไหนแพงเท่าหัวนี้ละ จากการเปอร์เซ็นต์ออกยากนะจากอัตราที่พี่สุ่มกับมือนะพี่ไม่มีความจำหัวอื่นละตอนนี้หัวเนี้ย ยากสุดละ แล้วก็หน้ากากพี่จะเลือกใส่เป็นหน้ากากปิดตาของแร็กนาร็อกเราจะใส่ของ rare ทั้งตัวส่วนตาเราดูร้องไห้เพราะว่ามันเอฟเฟกต์มันโผล่มาข้างนอกไงพี่เดี๋ยวคิดก่อนว่าเสื้อ Free Fire ที่แพงที่สุดหรือว่าที่ rare มากๆคือเสื้อตัวไหนเดี๋ยวนะที่มันโอกาสกลับมาน้อยกล้ามทองเราตัดทิ้งไปเลยนะครับ เฮ้ยหรือว่าเสื้อดำเสื้อดำใช่ใช่ใช่เสื้อดำเพราะเสื้อดำมันปรับใหม่เป็นซ่อนเกาะแล้วใช่ใช่เสื้อดำมันจะได้เป็น character เลยเพราะว่าพี่เป็นคนชอบใส่เสื้อสีดำนะครับทุกคนใครดูพี่มานานจะเห็นว่าทุกคลิปอะไรก็เสื้อตัวนี้แหละมันพี่มี18ตัวนะครับดังนั้นเราก็แต่ง character เราเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันหายากด้วยตัวนี้นะครับเผื่อใครไม่รู้พี่หมายถึงตัวไหนคือเสื้อดำเปล่าตัวนี้เห็นในรูปไหมในรูปที่มันใส่กางเกงช้างอ่ะคือเอากลับมาแต่ว่าเอาออกไปไม่มีด้วยเห็นปะนี่ตัวนี้นะครับทุกคนซ่อนเกาะเขาปรับนี่เสื้อตัวนี้ส่วนกางเกงชุดนอนนี่จบเลยจะได้เป็นเซ็ตไซตามะคือเราจะเอาเน้นของ rare เต็มตัวนะครับกางเกงอื่นช้างอะไรมันก้องแก๊งมันไม่ rare ก็ถอดรองเท้าเลยอ่ะอันนี้เท้ามันเล็กกว่าเอาเท้าเล็กดีกว่านี่อันนี้โอเคนี่แต่งแต่ของ rare ปีกพี่ก็ขอใส่ปีกดำนี่กันเพราะว่ามันเพิ่งมาครั้งแรกแล้วมันเข้ามันดูไม่ใหญ่เกะกะดี ถ้ากระเป๋ากระต่ายพี่ว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันเชยมันเชยเออมันเชยละมันเยอะละแล้วก็เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วเอา rare ด้วยนะทุกคนสัตว์เลี้ยงคู่หูนี่เราเอานี้คู่หูไม่มีตัวเดียวที่ rare ที่สุดในเกมก็คือนี่ตัวนี้ทุกคนของเซตแรกนาล็อกนะครับทุกคนส่วนเราจะเอาสีอะไรสีอะไรดีวะมันแปลกๆหน่อยดีกว่าเราเอาให้แบบอันนี้ดีกว่าปะอันนี้ดูแบบดูเท่น่าเกรงขามเอออันสุดท้ายมันมีเอฟเฟกต์ด้วยว่ะมันมีวิบวับเออมันมีวิบวับอ่ะเอาสุดท้ายมันเอาสุดท้ายมันกันนะท้ายมันกันประมาณนี้นี่ โอ้โหแม่งเท่ว่ะ เออกล้วยเออหรือว่าเราถือกล้วยดีวะเออหรือว่าเราถือรองเท้าดีวะรองเท้ามันไม่ค่อยกลับมาพี่ถือรองเท้าดีกว่า เออก็ คือเราต้องถือรองเท้ามันจะได้ตัดกันแล้วคนสีน้ำสีฟ้าน้ำสีฟ้าตัดกับกางเกงสีฟ้านะครับน้ำร้องไห้ที่ออกมาจากตาสีฟ้านะครับผมแล้วก็รองเท้าจะได้ตัดกับเสื้อส่วนข้างบนที่เป็นกางเกงสีดำจะไม่ได้อยู่แค่ข้างบนจะได้มาอยู่ที่รองเท้าด้วยไม่อยากถือดาบละดาบมันเยอะเกินไป เออเอาแบบนี้ดีกว่าเท่ดีหมัดมันรำคาญอ่ะมันหมัดมันเยอะอ่ะนี่หรอพี่ว่ามันเยอะเกินไปไซตามะเออส่วนใหญ่บอกไซตามะไซตามะแหละเนาะ พี่ว่ามันดูแบบอ่ะใส่ไซตามะแต่เราไม่โชว์หน้าล็อบบี้นะพี่รำคาญเสียงไม่ใช่อะไรหรอกคือเสียงหมัดมันน่ารำคาญเราก็ถือรองเท้าเหมือนเดิมแต่เราตั้งหมัดไว้มาเดี๋ยวใครจะมาสร้างห้องแล้วพี่สร้างพี่อยู่ได้ไม่นานนะเพราะว่าวันนี้วันเกิดพี่นะครับอยากจะตื่นเช้าแล้วก็ใช้เวลาของวันนี้ให้มันเต็มที่นะครับ